สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็นำ นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ2408นะครับออกวัดระฆังนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ พบเจอในกุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับ ก็นะครับมีการชุบน้ำว่านมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็มีการลงทองไว้นะครับสวยงามทีเดียว นะครับสวยงามมากเอานี้ก็นะครับจะมีลักษณะความคราบต่างๆนะครับยังถือว่าสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังนะครับเป็นลักษณะนี้นะ ก็ตั้งแต่ลงมารู้สึกว่าลงรายละเอียดมาให้ชมกันนะครับ2คลิปนะครับทั้งเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับแล้วก็นะครับเนื้อผงใบลาน นะครับก็มีนะครับท่านที่ออกมาแสดงความคิดเห็น นะครับก็นะครับต้องกราบขออภัยนะครับหากนะครับ ข้อมูลใดๆนะครับไม่เป็นอันที่พอใจของท่านนะครับกรุณานะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้อยคำที่สุภาพนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็น นะครับข้อมูลสาธารณะนะครับท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับสุดแล้วแต่ท่าน นะครับชอบก็ใจก็นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ให้นะครับถ้าไม่ชอบก็นะครับ กรุณาใช้นะครับคำพูดที่เหมาะสมนะครับเขียนดีๆครับนะครับ งั้นประการหนึ่งนะสำหรับนะครับ ท่านที่นะครับมีศรัทธาต่อบารมีขององค์สมเด็จปู่โตเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ให้คิดถึงคำท่านหน่อยนะครับจะได้นะครับ วงการนักสะสมพระเครื่องนะครับจะได้นะครับมีสิ่งดีๆนะครับมีนักสะสมดีๆนะครับ แล้วก็เพิ่มคนดีๆให้กับสังคมนะครับ ท่านอยากทำอะไรท่านอยากพูดอะไรท่านก็ไปพูดในช่องของท่านนะครับ อันนี้นะครับถ้านะครับมองว่านะครับเป็นการนะครับไม่ปรารถนาดีนะครับหรือมีเจตนาที่นะครับสอบไปในทางที่ นะครับไม่ดีนะผมขออนุญาตนะครับบล็อกนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบกันก็นะครับไม่ต้องเข้าก็เดี๋ยวก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาชมเนี่ยนะครับไม่มีใครเขาบังคับให้เข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดท่านมีความเห็น นะครับใกล้เคียงนะครับหรือว่าความเห็นนี้พอจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะ เรากำลังสื่อถึงวัตถุโบราณนะครับแล้วก็สื่อถึงคำสอน งั้นท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเอาไปทางที่นะไปทางที่ไม่ดีเนี่ย นะผมไม่แน่ใจว่าท่านเป็นศรัทธาสมเด็จปู่แบบไหน นะครับหรือว่าท่านศรัทธาเฉพาะวัตถุมงคลอย่างเดียว นะครับ คือไม่สนใจคำสอน นะครับถ้าอย่างนั้นก็นะครับคงจะไม่เหมาะกับท่านนะครับสำหรับช่องนี้งั้นเรานี่นะครับถือว่านะครับวัตถุมงคลนะครับที่คณาจารย์หรือเกจิอาจารย์นะครับ ที่เรานิยมศรัทธากันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปูชนียบุคคล นะครับนั้นทั้งสิ่งที่ท่านสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุมงคลนะครับแล้วก็นะครับทั่ว ศิลปะงานศิลปะต่างๆนะการสร้างพระพุทธรูปต่างๆเนี่ยนะครับ ล้วนท่านมีเจตนานะครับอันดีงามนะครับในการที่จะนะครับสืบสานต่อพุทธศาสตร์นะครับพุทธศิลป์นะครับให้คงอยู่นะครับ ตลอดไปนะครับแต่ถ้าท่านไม่เห็นด้วยนะครับท่านก็ควรจะไปเล่นวัตถุอย่างเดียวนะครับ นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะก็ขอร้องแล้วกันนะครับขอร้องแล้วกันนะแต่ผมบางท่านคอมเมนต์ไม่ดีผมก็บล็อกเลยนะครับอย่าว่ากันนะเพราะบางคนเนี่ยใช้คำพูดไม่ดีเลยนะครับบางท่านเนี่ยใช้คำพูดไม่ดีเลย นะครับดูเหมือนกับนะครับ ก็ถ้าไม่รู้อะไรก็ลองไปศึกษาดูนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ วิทยาการก้าวหน้านะ มีไวไฟนะครับมีอินเทอร์เน็ตนะมีโลกแห่งความรู้ให้เราสนใจให้เราศึกษากัน นะครับ ไม่ใช่วันๆนะเอามามองแต่หาเรื่องจะนะครับ เขาเรียกว่านะครับใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม นะครับ ดูเหมือนจะนะครับมีการศึกษานะแต่ลักษณะการ คอมเมนต์เนี่ยนะครับดูเหมือนคนที่ไม่มีการศึกษา นะครับการศึกษาในเรื่องของนะครับพุทธศาสตร์และพุทธศิลป์นะครับนั้น วัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ถ้าปฏิบัติตนให้เป็นมงคลนะครับวัตถุมงคลของนะครับสมเด็จปู่ท่านเนี่ยนะครับก็จะทวีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับได้ทั้งวัตถุมงคลแล้วก็ การปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของสมเด็จปู่ท่านนะครับจะได้มงคลนานานับประการทีเดียวนะครับหากเราเข้าใจนะครับโอเควันนี้ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ชม นะครับในส่วนของ กล้องขยายกำลังสูงนะครับนะครับท่านจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่อันนี้ที่เราดูกันเนี่ยนะครับกล้องขยายกำลังสูงเนี่ย เราดูเพื่อดูลักษณะนะครับโครงสร้างแล้วก็ดูมวลสาร นะครับปุ่มที่นะครับเรามองไม่เห็นด้วยกล้อง 10x นะครับ นะครับ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะใช่หรือไม่ใช่นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่านลองพิจารณากันดู นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวลองดู 10x ก่อนนะครับลองชม 10x ก่อนครับ นี่ครับนี่ 10x ก็สวยแล้วนะครับตรงนี้นะลักษณะเนื้อแกะปูนเปลือกหอย นะครับก็คล้ายๆกันนะครับกับนะครับเนื้อที่เดี๋ยวเราจะมีอีกองค์หนึ่งนะครับที่ ไม่ผ่านการชุบน้ำว่านหรือลงรักนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมความแตกต่างของเนื้อนะครับถ้าท่านใดติดตามก็ นะครับจะได้เห็นนะครับลักษณะของความแตกต่างของเนื้อ นะครับอันนี้เป็นก็ลักษณะคล้ายๆกับพระที่ผ่านการลงรักนะครับคือพื้นผิวบริเวณส่วนที่เปิดก็จะมีลักษณะความเป็นมันวาว นะครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวครับนางทั้งคาบทองเก่านะครับลักษณะทองที่ปิดนี่ก็นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ทองใหม่กับทองเก่าก็ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับ องค์นี้จะเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่านะครับลักษณะความสวยงามเนี่ยนะครับมีให้เห็นตั้งแต่ นะครับเริ่มเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเลยครับในบริเวณนี้บริเวณพระเนตรนะครับบริเวณพระพักตร์นะครับนี่พระกัน นะครับบริเวณหน้า พระพักตร์นะครับ ก็จะเห็น นะครับมวลสารเล็กๆนะครับเห็นไหมครับนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มสี ว่านนางคำนะครับ ทั้งกลุ่มว่านนางคำนะครับกลุ่ม พวก โซนสีดำ นะครับนี่ครับสีเหลืองเข้มตรงนี้นะครับด้านในนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็น นะครับดูสีเหมือนทองนะแต่ไม่ใช่ทองนะครับอันนี้น่าจะเป็นว่านนางคำนะครับเหมือนทองเลยนะครับว่านนางคำนี่ก็ลักษณะสีเหมือนทองเลยนะครับแต่ไม่ใช่ทอง นะครับก็อันนี้นะครับพระพักตร์มีพระเนตรมีพระกันนะครับพบนะครับมีจมูกโด่งๆเลยนะครับเนื้อ ฉ่ำนวลใสนะครับสวยงามมากครับนะครับ ก็ทั้งผลึกแคนไซต์นะครับและคราบลักนะครับดูเป็นธรรมชาติทีเดียวนะครับงดงามมากนะครับก็ ลองพิจารณากันดูครับนะครับชมในสิ่งที่ชอบนะครับชอบในสิ่งที่ใช่ก็จัดไป นะครับมีแบ่งปันให้นะครับสำหรับท่านที่ศรัทธานะครับท่านที่มีศรัทธาก็ผ่านไปนะครับ ท่านใดศรัทธาก็ติดต่อมาได้ครับนะครับในช่องนะครับคำอธิบายครับจะมีทั้ง นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ เว็บไซต์ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับนะครับช่องเพจ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาในตาม ข้อความไม่ว่าจะเป็น LINE แล้วก็ช่องทาง message นะครับก็ได้หมดเลยนะครับทุกช่องทางนะครับ ก็สนใจจริงก็นะครับโทรมาคุยก็ยินดีนะครับ อันนี้ก็จะมีเม็ดสีแดงๆก็มีนะครับเนี่ยพวก นะครับพวกพระแพงซุ้มกอ นะครับ เนี่ยครับเส้นพระเกศานะครับอาจจะดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับในเรื่องของมวลสารเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะอยู่ภายใต้ คราบ น้ำว่านนะครับคราบลักนะครับแล้วก็นะครับพวกทองนะครับก็มีส่วนที่เปิดเล็กน้อยนะครับนะครับเส้นพระเกศา นะครับเส้นพระเกศานะครับเส้นพระเกศานี่เห็นหลายเส้นเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับให้ชมกันนะครับ โอเคนะครับก็นะครับรบกวนนะครับพวก นักเลงคีย์บอร์ดนะครับนะครับ อย่าเลยนะเดี๋ยวท่านจะนะครับ ได้รับกรรมซะโดยเปล่าประโยชน์นะครับโดยไม่มีเหตุผลนะครับ งั้นระวังนะครับจะคอมเมนต์อะไรก็นะครับดูด้วยนะครับดูด้วยนะ ถ้าเขาคอมเมนต์แรงๆเนี่ยนะครับผมมีทนายความส่วนตัวนะ ครับผมมีทนายความที่ตอนนี้กำลังคันมือมากนะครับกำลังคันมือเพิ่งจบใหม่ๆนะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ ก็ขอให้นะครับคอมเมนต์กันแบบ นะครับแสดงความคิดเห็นกันโดยใช้ข้อความคำพูดที่สุภาพนะครับโดย นะครับ ไม่มีเจตนาที่จะนะครับ ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับหรือว่าทำให้ผู้อื่นนะครับ นะครับได้รับความเดือดร้อนอันนั้นไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับไม่ดีนะดูที่เจตนาครับนะครับดูที่เจตนานะครับคอมเมนต์ดีๆครับนะก็อย่ามีปัญหากันเลย นะครับถ้าไม่ชอบก็นะครับหมุนไปดูช่องอื่นครับนะมีให้ดูเยอะแยะนะครับในคลิป YouTube นะ โอเคนะขอร้องนะครับผมก็นะครับทำตามภาษาผม นะครับก็ทางใครทางมันนะครับผมอุตส่าห์หนีมาอยู่ช่องนี้ยังตามมากวนอีก นะครับ อย่าว่ากันนะถ้าผมทำอะไรไปก็นะครับอย่าว่ากัน นะครับ ผมก็มีตอบโต้บ้างแหละนะแต่ผมใช้คำสุภาพนะ บางท่านบอกว่า ไม่มีนะครับไม่มีอาจารย์พูดมั่วไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับผมใช้คำพูดไม่ดีผมก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับบอกให้ไปอ่านหนังสือดูเยอะๆนะครับอย่าอ่านหนังสือเล่มเดียว นะครับอย่าอ่านหนังสือเล่มเดียวหรืออ่านงานวิจัยนะครับ อ่านงานวิจัยอ่านบทวิจัยเนี่ยนะครับอย่าอ่านเล่มเดียวครับนะครับอ่านหลายๆคณาจารย์แล้วก็นำมาเปรียบเทียบนะครับเชื่อมโยงข้อมูล อันไหนที่นะครับมีความเห็นตรงกันนะครับของนักวิชาการต่างๆนะลองท่านค่อยๆว่ากัน นะครับเปิดให้ชมนะครับให้ชมนะครับให้ชมดูนะครับในเรื่องของพุทธศิลป์ นะครับแล้วก็ความสวยงามนะครับ ตามที่นะครับเราพอจะมีเครื่องมือให้ชมกันนะครับอย่ามองเป็นอย่างอื่น นะครับอย่ามองเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ ถ้านักสะสมพระเครื่องนะครับลดอคติสีลงได้นะไปค้นดูก็ได้นะ ไม่รู้รู้หรือเปล่านะคนที่เขียนกันมาที่คอมเมนต์กันมาไม่รู้รู้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับ อคติสีเนี่ยนะครับถ้าท่านใดมีนะครับโดยเฉพาะท่านที่นะครับมี อายุเกินครึ่งคนไปแล้วเนี่ยนะ ถ้ายังมีอคติสีอยู่เนี่ยนะไปไหนไม่รอดนะครับไปไหนไม่รอดหรอกนะครับ จมอยู่ที่เดิมอะนะครับทำอะไรก็นะครับจะไม่ เขาก็จะมันก็จะชีวิตครึ่งคนแล้วเนี่ยนะถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้นี่นะครับลำบากแล้วนะครับอคติสี่ นะครับไปเปิดดูนะไปเปิดดูนะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่นะครับติดตามแล้วก็รับชม นะครับก็ ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเอานำเนื้อนะครับที่เป็นลักษณะเนื้อแก่ผงพุทธคุณมาให้ชมกัน นะครับซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับก็บอกอย่างนี้แล้วกันนะครับก็อีกในคลิปถัดไปนะครับท่านใดสนใจก็นะครับรบกวนช่วยกด ไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับขอบคุณครับ